ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตั้งใจรับศีลเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม